ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะพวกผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ในเกมของ Roblox ฮะใน map มีชื่อว่า Random Anime Item Battle นะครับผม map นี้ก็จะเป็น map เกี่ยวกับอ่าอนิเมะแล้วก็ต่อสู้ PVP กันอะไรประมาณนี้นะฮะเท่าที่พี่แปลนะครับผมก็เหมือนอ่าหวังให้คุณชอบอ่า map นี้อะไรประมาณนี้ผมขอให้ทุกคนสนุกอ่าแล้วก็เกมนี้เป็น map อ่าต่อสู้แล้วก็เป็นการสุ่มไอเทมอ่า ต่อไปผมก็คือ map นี้ผมจะ random มากมีเขาเรียกว่า random item มากกว่าหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย item อะประมาณเนี้ยอ่า มีเยอะอ่านั่นแหละครับว่ามีเยอะมากและเกมนี้ผมเมื่อคุณเกิดมาคุณจะมีสี่ skill และอ่าถ้าคุณตาย skill คุณก็จะถูก reset นะผมหรือสุ่มใหม่นั่นเองนะผมแล้วก็เซิร์ฟเนี้ย วี ไอ พี Server ฟรีนะฮะอ่าถือว่าดี ดีนะครับผมก็มาดูว่าจะสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับใครที่ตามหา map ไว้เล่นกับเพื่อนมันๆแนว PVP ผมขอเสนอ map นี้เลย map Random Anime Item Battle เป็น map ที่คนไทยสร้างขึ้น map นี้บอกได้เลยว่าฟรีทุกอย่าง แถมแบบนี้เล่นไม่ยากเลย เพียงคุณแค่กด reset ตัวละคร คุณก็จะได้ skill ใหม่ๆพร้อมไปบวกแล้ว ตอนนี้ผมเราก็อยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เกมบอกว่าเมื่อเราเกิดมาเราจะมีสี่ skill นะผมนี่ก็มีครบเลยนะ ผมไม่รู้ว่า skill อะไรบ้างนะ เพราะ map นี้เป็น map ที่คนไทยสร้างผมเป็นแนวอนิเมะแล้วก็ต่อสู้ PVP นะคล้ายๆ combat อะไรสักอย่างเนี่ยผมอ่าต่อสู้กันแล้วเนาะ แต่ map นี้ยังพัฒนายังไม่สมบูรณ์นะน่าจะมีพัฒนาเรื่อยๆนะครับผมอาจจะพัฒนาเรื่อยๆอ่ะมาดู skill แรกผมสุ่มได้อะไรนะเป็นดาบของใครไม่รู้นะครับผมใครรู้ก็คอมเมนต์ได้ไปแล้วฮะนี่ดูอุ้ย อุ้ยสวยนะสวยสวย skill สองคืออะไรอุ้ย อุ้ย ไอ อุ้ย อุ้ยไอ อุ้ย อะไรเนี่ยเหมือนจะเป็น ในมหาวิทยาลัยผนึกมารหรือเปล่าเป็นกลางอาณาเขตหรือมั้งเออน่าใช่นะผม อันนี้ อุ้ยอันนี้ท่าคุ้นมากในจากสแตนนะไอตัวเนี้ยไอท่าฟึบฟึบฟึบคุ้นเออเหมือนตัวอะไรไม่รู้ อะไรคือ get out get out ตับต่อยต่อยอะไรงง เฮ้ยถือว่าทำดีนะเออ แบบนี้เพิ่งผมจำไม่ผิดเพิ่งทำได้มันสามเดือนนะผมอ่าจำไม่ผิดนะเออ ก็สุดยอดนะผมอ่าการ reset ผมเราจะ อี เอส ซี แล้วก็ reset ตัวละครหรือเราจะมาเดินตรงนี้ก็ได้ผมเดินไปเหยียบไอ้เส้นนะนี่คือการ reset นะนี่ ถามว่าอันไหนง่ายสุดก็ อี เอส ซี ง่ายสุดละ ดูนะตอน reset การตาย นะเอฟเฟกต์การตายก็มีนะครับน้องๆ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวการกด Q มันเป็นการ dash นะฮะมันเป็น dash แบบยังไงไม่ใช่ dash แบบเหมือน Sakura Stand อ่ะ อันนี้มัน dash แบบเหมือนดราก้อนบอลอ่ะฟึบฟึบเออ อันแรกคืออะไร ฮะยำยำยำ <laughs> เออคืออะไรไม่รู้นะน่าจะเพิ่มเลือดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อันนี้คือดาบของใครอะดาบของเกียวจูโร่ไม่ใช่ไอ้โยมเรนกับคูด้วยว่ะดาบเป็นชื่ออะไรนะพระเอกอะเออ ผมลืม ทันจิโร่เออใช่แน่ๆอุ้ยไม่ใช่ อุ้ย
Wow.
อะไร เชดโคตรเท่ดราก้อนซันอะไรน่ะซันฮาโลเฮดแดนย่างอุ้ยเฟี้ยวมันมันเหมือนเขาเรียกว่าตัวอะไรนะ ไอ้นั่นอะไอ้อสูรข้างขึ้นอะไรสักอย่างอันดับที่หนึ่งเออ และ แบ็กฟาส ยูต้า อุ้ย อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเพลงเสียงเพลง อะไรเดี๋ยวก็สิ ผมขออนุญาตปิดเพลงนะถ้าใครอยากรู้เพลงก็ มาเล่นได้ผมแบบนี้ คือแบบมันมากอุ้ย
Oh my god! Wow!
โคตรเท่ เช็ด เท่ สวยเกินอ่ะเออ เฟี้ยวแอร์แอร์แอร์ไทยเหรอ อะไรอะไรวะกับหัวแล้วต่อย เฮ้ย เฟี้ยวว่ะ อ่าผมไปดูพาอีกโซนนึงนะฮะมันก็จะมีอีกโซนนึงเนาะเป็นโซนอะไรไม่รู้ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันตัวนี้จะเป็นที่วับ teleport นะ อ่า ที บี ทู Arena เหรอ เนี่ย เหมือนเป็น สนามเล็กเนี่ยมันมาจากตรงนู้นเห็นไหมเรา warp ไปจากตรงนู้นอ่ะโอ้ เพราะว่าแบบนี้น่าจะพัฒนาอีกยาวนะครับผมอ่า เราขอรีกันบ้างอ่ะ นะรอบสุดท้ายดิเราจะได้อะไร อ่า มือโคตรเร็วอุ้ยได้ดาบเรนโกคุ เรนโกคุอีกแล้วเหรอ อือหือ เรนโกคุน่าจะมีมีกี่กระบวนท่าไม่แน่ใจมันจะมีท่าแบบ ฟันลงแล้วก็ฟันขึ้นอะไรประมาณนี้นะนี่ก็เป็นอะไร
少し乱暴しようか。
อุ้ย ทาโกโจ ดีเป็นไง
術式原点、青。
นี่
術式反転、
โคตรเฟี้ยวดูยิงตรงนี้
赤。
อืม
挙式、
อี โคตรเท่
紫。
โอ้ โหสวย สวยมากคืออะไร โอ้บาสุก้ายังยืดลูฟี่นะผมอันนี้คืออะไรวะ อืม อ่ะผมว่าเราควรจะไปไล่ฆ่าคนละผมไม่ผมไม่ผมภาวนาว่าตอนเราไล่ฆ่าคนอ่ะเราขอมี skill ดีๆอ่า skill แบบตีคลิกซ้ายได้อะไรแบบเนี้ยเออเพราะว่าบาง skill มันต้อง cooldown ค่อนข้างนานนะครับผมอ่าไปดูกันเลยว่าผมจะไล่ฆ่าคนมันแค่ไหนไป อ่า มาแล้ว อุ้ยได้อะไรมาไม่รู้อ่านได้เข้าร่วมนะ ก็คือ map เนี้ยผมคือสร้างไว้ยังอ่า map เนี้ยยังสร้างไว้ไม่นานนะเพิ่งสร้างนะครับผมอ่า คือคนเล่นยังน้อยอยู่นะก็มาเล่นกันได้ผม map นี้บวกเนี่ยมันๆเลยเพราะว่ามี โอ้สามารถสกายวอล์กได้นะครับอ่าแบบนี้ ได้อากาศามา เปิดเลยแล้วกันอุ้ยไม่โดน
領域
กลางอาณาเขต
展開。
ไม่ใช่เหรอเอ้าถ้าไม่ใช่กลางอาณาเขตเหรอ
外観鉄地戦。
อุ้ย ยิงก่อนอุ้ยไอ้นี่ไอ้หัวลาวาไปกดโจด้วยไปไหนวะ อุ้ย มันหลบได้ อันฟอร์มคืออะไรวะ อุ้ย ลูฟี่ด้วยว่ะเกียร์ห้า เอาแล้ว ที่ไหนวะเนี่ย เนี่ย
What? What the fuck?
จะบอกว่าตกโลกตาย โอ้โห งง งงเลยคืออะไรวะตะกี้นี่เออ เอาใหม่ดิ โอ้ย เออโดนอะไรไม่รู้ เออนี่นี่เจอเลโกคุเอาเอาเฮ้ยเพิ่งเพิ่มเลือดได้ อะไรวะ
順転と反転、
เฮ้ยโดน
それぞれの無限を衝突させることで生成される仮想の質量を押し出す。挙式
โดนจงโดนไปซะ พลัง
紫。
โอ้โห แอบซ้ายเอ้ย ปึ๊บหลบ
順転と反転、
ไม่ไหวละ
それぞれの無限を衝突させることで生成される仮想の質量を押し出す。
นี่แค่หลบตรงนี้ก็ไม่โดนแล้ว อ่า
挙式紫。
อืมนี่โกงจังวะเฮ้ยเพิ่มเลือดได้เหรอเฮ้ยจาน เดี๋ยวตอนนี้ผมบั๊ก บั๊กใช้ skill ไม่ได้ อ้าชิบหายเลยบั๊กเลยตอนนี้วะเนี่ย อ่านจริง เออโอ้ยโอ้ยเกือบตายเฮียเกือบตาย อะไรวะ วางเลยตอนนี้ เออ ตายแน่ ไอ้เชี่ยโกงอีกวะมึงรัวๆเลย เออ
No! God, please, no! No! No!
ไหนพวกมึง ฉันจะล้างแค้นพวกนาย แต่พวกมันไม่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยสุคุนะ โดนไหมวะ มึงโดนไหมอะเจ็บกันหรือเปล่าอุ้ยเจ็บเจ็บนี่ไงเลือดลดอยู่ เออโดน อุ้ย โดน อะไร โอ้โหอย่าบอกไอ้ท่านั้นอีกละผมเผลอใช้ ไม่รู้ว่าท่าอะไรอ่ะ ขยับไม่ได้ ท่าอะไรวะ
領域展開。
ยา ท่าอะไรก็ได้ว่าท่านี้มันจะตายสอง
外観鉄地戦。
จ้าสามสาม ท่าสี่ผมรู้ว่าท่าอะไรแต่ท่านี้เป็น X N F E M อุ้ย วู้ โอ้ my god วู้ สวยจัดเลย ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ เดี๋ยว กูกูเปิดท่าเท่หน่อย เท่ไม่ได้ อืม อืมเออเต็มหนักโอ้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  อารมณ์ก็จะเหมือนจากรถซากแต่ยุคแรกยุคแรกแหละเนาะเออมันก็จะมานี่แหละเออถ้าใครเคยเล่น อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย อืม โอ้โห ตกไม่ลงโลกแล้ว เศร้าอ่ะท่านผู้ชมเศร้ามากเลย อืม คน อืม อืม ตาย โดน
領域展開。
มา ท่านี้อีกแล้วอุ้ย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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แรงค่าสูตรไอ้สองพี่น้องไอ้อสูรค้าขึ้นอันดับที่ห้ามั้ง
外貨の鉄地戦。
เออสี่ห้านี่แหละอุ้ยอยากเล่นนะแต่เราตายไปแล้ว ไอ้ที่ราชัน เจ้าจะเป็นยังไง
領域展開。
เออ
福間道。
ตายด้วย ได้ท่าอะไรมาบ้างในวันนี้ ไอซอสเหรอ อุ้ย ไอของกิวกาเมสเนี่ยว่ะอุ้ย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 เรียบร้อยมันหมาหมากูใส่รั้วกูถอย ว้า มันมีท่าแรงนะไอ้สแลชตรงเนี้ยคือเป็นท่าที่แรงมาก ฮะ แรงจัดๆบอกเลยท่าเนี้ย เราก็ยิงไลท์ซอสรัวๆปั๊บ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  ลูกเตะแรงๆตีสแลชตัวนี้ก็โคตรแรง
เตะแรงแรง ตี แล้วตีก็โคตรแรงเตะแรงแรง ตี แล้วตีก็โคตรแรง
แอดมินแอดมินโปรบอกวะแอดมินขี้โกงเฮ้ยเดี๋ยวบันไดหายได้ไงวะเนี่ย บันไดหายเฮ้ยมันเป็นนู่นได้ไงวะ เออวะมันเป็นนู่นได้ไงอ่ะ อือฟาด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 อุ้ยแรงมาก อุ้ยถ้าชุดเดียว อ้าวค้างใจเย็นสิ ก็แบบว่ามันเหมือนคนยังไม่ค่อยมีกำลังใจทำนะถ้าแบบเห็นแบบคนเล่นเยอะมันจะมีกำลังใจทำไงอุ้ยมาดิไม่โอ้ยป่ามีรัวๆอุ้ยอุ้ยมันตีใกล้ยังวะ อุ้ย ไปป่าป่า อุ้ยเลือบเลือบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืม โอ้ยเราเรามีเพิ่มเลือดว้าวไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเพิ่มเลือดยาวๆ โอ้ยแขน แค่เลยเนาะ เออ แบบนะเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อน เพิ่มเลือดก่อน มาดิมาดิ มาดิปั๊บปั๊บ ป้องโอ้ยไปไหนแล้วโอ้ยอ้าอ้าอ้าคุณแตก คุณแตกแล้ว ปุ๊บอ่าปั๊บปั๊บ ปั๊บไปชิวแล้วก็เพิ่มเลือดย้อนไม่รีบ ช้าๆเจ๊ไว้ อ่ามันรับกลับรับกลับ จุ๊บอ่ารับกลับมา เนียนๆนี่ เติมเลือดยาวๆ เดี๋ยว โอ้ ชื่อมันคุ้นๆนะ เพื่อนกูบอกวะ มันใช่มีสักว่าสแตนไหม ชื่อมันคุ้นมากใช่เฟียมไหมวะ ไอ้เหี้ยถ้าไม่ใช่แล้ว เออมันมันย้ายไปแล้วเออบุกไปห้องไม่ได้มันย้ายไปแล้ว แม่ ใช่บอกวะไม่น่าใช่หรอก
領域展開。
ใครมัน ไม่ ยาก
外観。
ตะบอมเพิ่งปั๊บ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 โอ้มันหลบวะ
心を燃やせ。限界を超えろ。
ขอโทษนะ
俺は炎柱、
ขึ้นบันไดหนีละ
煉獄杏寿郎。負の方、
จะเอ๋
煉獄や。
โอ้ไม่ตายด้วย อย่านะอย่าขึ้นปุ๊บว้าย ไม่เออ ตาย ไปแล้วไปโดน ระบาดเพิ่ง ปั๊บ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 แตกแตกไหม แตกสิแตกเออสวย อ้าเออ ตอนนี้ผมเราก็จะมาสรุปแมปนี้ให้ฟังนะก็มีตำหนิค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าแมปเนี้ยค่อนข้างเปิดตัวนะก็พอเข้าใจได้นะครับผมเพราะว่า น้องคนที่ทำเนี่ยเป็น เอฟ ซี ผมอะ ทำแบบนี้ขึ้นมาได้ประมาณ สองสาม เดือนนี่แหละไม่เกินสี่เดือนนะแบบนี้ก็ เอ่อทุกคนก็มาเล่นแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ติชมก็ได้ว่าแบบนี้มันมีปัญหาตรงไหนต้องแก้จุดไหนเดี๋ยวแอดมินน่ะแอดมินน้องของผมอ่ะเดี๋ยวจะมาแก้ให้นะครับผมอ่ะแบบนี้ค่อนข้างมี skill เยอะนะที่ผมเล่นให้ดูอ่ะคือยังไม่หมดนะคือแบบไม่รู้ถึงครึ่งหนึ่งหรือเปล่าอ่ะ skill มันเยอะมากๆนะแบบนี้อืมมันเยอะจริงนะผมสุ่มได้เนี่ย ไอ้ skill เนี่ยผมก็ยังไม่เคยสุ่มได้เลยนะผมที่เล่นในคลิปเนี่ย skill ปิ้ง เป็นไง ต่อไปผม skill สองอันท่าอะไรบ้างอ่ะ ค้างยาวเลยไฟอะไรไม่รู้นี่ เท่นะ อะไรไม่รู้อ่า ก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ก็แบบตอนแบบนี้อัปเดตนะอัปเดตเป็นเวอร์ชันอื่นนะเป็นแปดจุดอะไรก็ว่าไปตอนนี้คือ เจ็ดจุดสาม มั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะก็กดไลค์คลิปนี้เยอะผมถ้าใครอยากให้ผมทำ map อะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะอยากให้เล่น map อะไรโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับขอรักกดไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจบาย